สำหรับสี่คูณร้อยทีมชายกลุ่มแรกนะคะ Lightning Cheetah นะคะหมายหนึ่ง สิงโต ปรัชญา หมายสองชินฮาริสคุณม่อนม่อนพระนะคะปิดท้ายด้วยเลโก้ไลแกน
เชิญมาส่วนทาง Shadow Eagle นะครับ หมายแรกบูนหมายที่สองมา
มามาที
หมายที่สามโฟยและหมายสุดท้ายนะครับ ได้แก่ปอส
เมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งคุณมาและคุณเฟยนะคะ
ครับผม
ได้ทำการเยาะเย้ยนักกีฬาในสนามเอาไว้อย่างมากนะคะ เรามาดูกันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเห็นเห็นเห็นมีการขอเรียกแบบว่า มีรางวัลอะไรไหมจากกองเชียร์ด้านหลังนะ เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะเคลียร์กันยังไงนะฮะ
นั่นเองนะคะ
ครับ คุณยายครับคุณยาย
มา
คุณม้านี่เขามาวิ่งหรือเขามาเตะตะกร้อฮะ
มาเขามาฟิตอยู่แล้วนะ
ตรงท้ายจึงตักผันจืดมากนะคะตอนนี้นะคะ
ฝั่งพี่ชายผมก็จะพากง่ายหน่อย
ไม่แก่จริงไม่รู้จักสืบสับนะคะ
อะไรนะคะ
ไม่แก่จริงไม่รู้จักสืบสับผันสืบนะคะคุณขา
นั่นเองนะคะพี่สิงโตเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าคล้ายจะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอยู่
ว่า อ๋อ
แต่ยังไหวเนาะยังไหวอยู่นะคะ
อาจจะฉีดสเตียรอยด์หรืออะไรมาก็ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ประคบเย็นนะคะ
ได้นะฮะ แต่ว่าเกมเนี้ยแมตช์เนี้ย Shadow Eagle ต้องการชัยชนะ หลังจากที่พลาดไปในแมตช์แรกนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตามดูว่า Shadow Eagle เนี่ยจะแก้เกมยังไงและ จะมีการส่งไม้ส่งอะไรส่งผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเหมือนกับแมตช์แรกนะฮะมาติดตามกันอีกแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ครับ พี่สิงโตไม่ต้องไปส่งให้พี่คริสนะคะเขาอยู่ข้างหลังนะคะไม่ต้องไปส่งให้เขานะคะ
นักกีฬาพร้อม
เอาแล้ว
เข้าที่
เข้าที่ Come on
ระวัง
เอาแล้วครับออกมาแล้วครับเริ่มแรกเลยสูสีนะตอนนี้ สิงโตกับทางบุญนะฮะสิงโตแหกโค้งแล้วเอาแล้วนะฮะไม่พลาดเหมือนกันบุญครับบุญเอาบุญไม่ลงมาทำไมวะเนี่ยหมายที่สองมาโอ้โหต้องเอาของอาเล่เลยนะ
เดี๋ยวนะ
มาครับมาครับมาไวมากครับ มาโอ้โหวิ่งถอยหลังไฟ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 พี่ไฟพี่ไฟ
เอาเพื่อจะไปทางแล้ว
มันเร็วจริง
ตอนนี้เร็วจริงชวนแข่งบอลไม่ได้แล้วทางเอ๋นะคะ
เอ้าขาสุดท้าย
ไปเลย
ขาสุดท้ายขาสุดท้ายดูว่าจะได้ทันหรือเปล่าโอ้โหเร็ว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 ลีโอเร็วลีโอเร็วจริงลีโอเร็ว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 จริงลีโอเร็วจริงสุดท้ายไม่ทันครับเรียบร้อยครับ Shadow Eagle เก็บแมตช์แรกไปของทางฝั่งชายไปนะฮะ
ต้องเรียกได้ว่า คุณปอนในครั้งสุดท้าย นี่คือคำว่าเชียร์หมาของแท้นะคะสั่งครับตำรวจสั่งละเอียดมากนะคะ
มันไม่เหมือนวิ่งแข่งไม่เหมือนวิ่งแข่งแต่ละคน
เหมือนวิ่งหนีค่ะ
มันวิ่งหนี
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะคะ
หนึ่งหนึ่งเรียบร้อยไปนะฮะแล้วคนที่ได้ผมถ้าเห็นใครคือสิงโต
โอ้ยจริงๆจำกัดนะเมื่อกี้ไม่ล้มอะ แล้วก็จริงๆเลโก้เนี่ยตามมาแบบ
โอ้ ใช่ ใช่
อีกนิดเดียวแล้ว
โอ้ ทีมพลาดกันคนละช็อตนะของทั้งสองทีมเลยสำหรับสองแมตช์ที่ผ่านมา
ได้ นั่นเองนะ.